ค่ะทั้งนี้นะคะในส่วนของพื้นที่จังหวัดพัทลุงค่ะได้มีนักท่องเที่ยวนะคะกระโดดลงเล่นน้ำในส่วนของน้ำตกหม่อมจุ้ยถูกกระแสน้ำป่าพัดหายนะคะตอนนี้ล่าสุดยังหาตัวไม่พบค่ะ ร้อยตำรวจเอกวิทูลแปลประเสริฐรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรตะโหมดเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องนายอำเภอตะโหมดนายกเทศมนตรีตำบลเขาหัวช้างและทีมงานเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขาบรรทัดหน่วยกู้ภัยมูลนิธิพัทลุงการกุศลและหน่วยบรรเทาสาธารณภัยอบจ.พัทลุงได้ลงตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุที่นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำตกหม่อมจุ้ยหมู่ที่ 11 ตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงก่อนที่จะหายตัวไปหลังจากน้ำป่าจากภูเขาบรรทัดได้ไหลหลากลงมายังน้ำตกเบื้องล่าง จากการสอบสวนในขั้นต้นค่ะทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายพงศกรตะเงินซึ่งอายุ 32 ปีนะคะบ้านเลขที่ 227/4 หมู่ 7 ตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนพร้อมกับนางจินตนาจิตมั่นภรรยาและลูกเลี้ยงเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวจากจังหวัดกระบี่ค่ะเพื่อที่จะมาท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดพัทลุงและได้มาท่องเที่ยวอย่างน้ำตกหม่อมจุ้ยซึ่งต่อมานายพงศกรและลูกเลี้ยงรวมถึงกลุ่มนักท่องเที่ยวก็ได้ขึ้นไปบนน้ำตกที่มีระดับน้ำไหลเชี่ยวกราดเนื่องจากฝนตกโปรยปลายอย่างต่อเนื่องโดยนายพงศกรเห็นว่ากระแสน้ำตกยังไม่เชี่ยวกราดแม้จะมีน้ำป่าไหลลงมาจึงให้ลูกเลี้ยงลงไปรอด้านล่างกับภรรยาซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 25-30 เมตรจากนั้นก็ได้กระโดดลงมาสู่น้ำตกเบื้องล่างขณะเดียวกันน้ำป่าก็ได้เพิ่มความรุนแรงขึ้นทำให้ร่างของนายพงศกรหายตัวไปซึ่งความคืบหน้าการค้นหาของเจ้าหน้าที่ยังไม่พบตัวแต่อย่างใดหากมีข่าวคืบหน้าก็จะรายงานให้ทราบต่อไป
ค่ะก็ภาวนาขอให้พบเจอนะคะซึ่งต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยภาคใต้ก็มีฝนเกิดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงของวันที่
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
10 ไปจนถึงวันที่ 13 ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนค่ะถ้าจะไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะคะก็เช็คในเรื่องของสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดเพราะว่าภัยธรรมชาติเนี่ยเราไม่สามารถที่จะยับยั้ง
ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ได้นะคะ ก็ฝากเตือนกันเอาไว้ด้วย